เอานะครับเราก็จะเทมะละกอออกจากครกโดยไม่ต้องชิมนะครับรับรองฝีมือ คือฝีมือขั้นเทพสุดยอดอยู่แล้วเราไม่ต้องชิมนะครับ โอ้ ตักข้าวให้น้องๆกินว่าธรรมดาตัวนี้
ว้าย
สุดยอด
สงสัยตำลึงกินไหน
อ้าวเราก็มาดูอาหารของเรานะครับอันนี้คืออ่อมเนื้อนะครับเราซื้อเศษเนื้อมาจาก ในเมืองนะครับแล้วก็ปลาส้มจากแนวหลังนะครับปลาดุกจากแนวหลังส้มตำทำเองนะครับพืชผักต่างๆปลูกไว้กินเองนะครับสตอ ชาวบ้านเอามาให้ซื้อนะครับข้าวเหนียวนึ่งกินเองนะครับ มาเราก็จะมากินข้าวกันนะครับข้าวเช้ามา พอใช้ได้หน่อย คืออาหารที่หมีขาวกับเจ้าอ้วนรีวิวนะครับนี้ก็ถึงเวลานะครับอาหารที่หมีขาวรีวิวนะครับเราก็จะไปให้เด็กๆว่าเด็กๆจะชอบหรือเปล่านะ นะครับหวัดดีเช่นเคยนะวันนี้ผมก็กลับจากภารกิจนะครับลาดตระเวนนะครับผู้ครองพื้นที่นะครับวันนี้ก็กลับมาก็ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับ3 โมงเช้าแล้วก็จะไปทำอาหารนะครับวันนี้ก็ นะนี่มะละกอสีนะครับเราก็จะเอาไปตำดู นะว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับเป็นมะละกอที่เราปลูกเองนะครับนี่ ไม่ใช่มะละกอสุกนะแต่เป็นมะละกอสีนะครับ เย็นมากเลยไปลองดู ก่อนอื่นเราก็จะมาหามะนาวเรานะครับมะนาวแล้วก็พริกอะไรเป็นสิ่งที่เราปลูกไว้แล้วก็จะเอาไป ทำนะครับเป็นอาหารนะ มะนาวก็กำลัง ลูกโต ถ้าทั่วไปก็กิโลละ บาทหนึ่ง2 บาท มะนาวกิโลละ2 บาท ไป ก็เราก็จะมาเก็บพริกของเราต่อนะครับพริกก็ปลูกไว้ รับประทาน
โอ้โหบอก ไม่ได้ยิน ใจลอย
ทอดเนี่ย
ทอด กุนเชียงของเจ้ากับปลาดุกของเจ้าที่เอามาให้เมื่อวาน
โมเมนต์ของพ่อยของแนวหลังที่เขาส่งมาให้
ของแนวหลัง อ๋อนี่แหละ นี่
เหมือนเดิมวันนี้ก็พี่วันก็จะมาทอดปลาดุกเค็มให้กิน ปลาดุกก็ไม่เค็มหรอกแต่แกเอาเกลือใส่มันก็เลยเค็มวันนั้น
ไม่เค็มรอกินกับข้าวร้อนๆพอดี
ไปไหนไปกันหน้านางสาวแดงนี่ เดี๋ยวเขาจะตำส้ม จะทอดปลาส้มด้วยนะครับนี่ ปลาส้มจากแนวหลังเหมือนเดิมนะครับ <laughs> นี่ของ กับข้าวเช้านะครับของ กองร้อยนะครับนี่
ข่าวให้เบิ่งข่าวนะ
แต่ข้าวนี่ของทำเองนะอันนี้ ข้าวนี่ซื้อเองนะครับนี่ข้าวเหนียวนี่ปลาส้มก็จากแนวหลังกุนเชียงจากแนวหลังปลาดุกจากแนวหลังมะละกอปลูกเองนะครับนี่คือวิถีนะครับการ ใช้ชีวิตความเป็นอยู่นะครับสตอก็ ชาวบ้าน นะครับให้มา ซื้อนะครับ
ให้มาซื้อ
ไปฝานมะละกอ จะมาตำมะละกอสีให้ดูนะครับมะละกอนี้มันจะเป็นยังไงเป็นรสชาติยังไงอร่อยไหม นะครับข้างในมันเป็นเนื้อสีขาวนะครับเห็นไหม ขาวล้วนนะครับนะนี่เห็นไหมครับ เหมือนฟักเลยนะครับนี่ เห็นไหม ขาวล้วนนะครับ น่าจะกรอบนะเดี๋ยวก็ ฝานเปลือกก่อนเดี๋ยวผมไปตำให้ดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้กินนะครับมะละกอสีนี้นะอยากกินมะละกอที่สีเขียวธรรมดานะแต่นี่คือมะละกอสีนี่ก็ จะทดลองดูนะครับว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะ ลูกเด็กหิวข้าวแล้วเนอะ หมาก็หิวข้าวคนก็หิวข้าว หมาก็หิวคนก็หิวอย่าไปกัดกันเด้อ บาดเจ็บมาขี้เกียจปัวรักษาเด้อ กูปล่อยเลยดิ
ทำปลาดุกก่อนแล้วทำปลาดุก
เปลือกเสร็จแล้วเราก็จะมาฝานมะละกอ มะละกอนี่ผมจะบอกให้นะวิธีการ ตำส้มตำนะครับ การที่เราใช้มีดแบบนี้นะครับแล้วก็ยำแบบนี้ นะมันจะอร่อยกว่านะครับเราอย่าไปใช้ไอ้ที่มันขูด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 นะ ไอ้ที่ใช้ขูดขูดนะคือมันจะไม่อร่อยนะครับเท่าเราใช้มีดยำเอา นะครับอันนี้เป็นสูตรนะเห็นแม่ค้าเขาขายส้มตำอะไรกันนะ เขาจะไม่ใช้นะครับไอ้ขูดนะครับส่วนมากเขาจะใช้แบบยำแบบนี้นะครับยำแบบนี้มันจะเข้าเนื้อแล้วก็มันจะเป็นชิ้นที่ อร่อยกว่ากันนะครับเดี๋ยวก็จะมาตำมะละกอสีให้เพื่อนๆได้ดู นะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับว่าจะกรอบไหม เขาบอกว่าผู้ชายทำกับข้าวนี่อร่อยนะ ผู้ชายทำกับข้าวอร่อย เดี๋ยวก็ลองดู
แหม
ทำไมมันต้องกัดกันไปอย่ามากวนน้อง
ไอ้
ง่อย จากนั้นเราก็จะฝานนะครับวิธีการฝานให้มันแบบว่าเล็กๆนะครับแบบนี้นะแบบนี้ อย่าฝานเป็นชิ้นยาวๆนะครับเล็กๆแบบนี้เห็นไหมที่เขาตำอยู่ร้านค้าเขาจะทำเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะครับมันจะเข้าเนื้อเข้า เครื่องกว่ากันนะนี่วิธีการฝานนะครับนี่ ทำเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะครับไม่ต้องเป็นทำเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นยาวนะครับ มันก็แล้วแต่คนแหละ บางคนก็ทำชิ้นใหญ่ชิ้นยาวเพื่อ ความรวดเร็วหรือว่าอร่อยก็เป็นสูตรสไตล์ของใครของมันการชอบไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ว่าผมแนะนำนะครับให้ทำเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆมันจะได้เข้าเครื่องกว่ากัน ดูมะละกอสีนี่สวยนะครับนี่ เห็นไหม อ้าวต่อมานะครับนี่ พริกที่เราเก็บมานะครับเราก็ใส่ไปเลยนะครับ กระเทียม ครกผีเสื้อสมุทร ตำ ตำพริกไม่ต้องละเอียดมากนะครับแค่นี้พอประมาณนะเอาทอดปลาส้มให้พี่วันทอดปลาส้ม
ตัวใหญ่แห้งเนาะ
ให้ปลาดุกเสร็จเรียบร้อย นะครับส้มตำ ก็ดำเนินเรื่องอยู่ เมื่อเราตำพริกเสร็จแล้วนะครับนี่คือปลาร้าของเรานะครับปลาร้าเราก็ทำจากปลากระเดิดนะครับปลากระเดิดก็คือปลากระดีนั่นเอง นี่ เราใส่ทั้งตัวไปเลยนะครับ แล้วก็น้ำด้วย ใส่หลายแสบหลาย ใส่หน่อยแสบหน่อย
เรื่องนั้นมันไปใส่เว้ย
แล้วก็ ป๊าบ น้ำปลาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ ผงนัวผงชูรสนั่นเองนะครับใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายจวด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  แล้วก็มะนาวนะครับ ปี๊ดใส่ทั้งเปลือกเลย ป้าบ ป้าบป้าบ สัก3 เปลือกพอ3 เปลือกพอ พอแล้วก็ นี่ขยำให้มันเข้ากันนะครับ มันก็จะเป็นแบบว่า เรา ตำเครื่องก่อนนะครับนี่เครื่องก็จะแบบว่า นัวๆเลยนะครับนัวๆแบบ ดูครับ เห็นไหม มาเราก็ถึงเวลาแล้วครับ อ๋อลืมไปนะครับ น้ำตาลปี๊บ นี่ ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดนึงนะครับ ก็ดูแล้วก็ไปทำไปปฏิบัติได้นะครับ มีเครื่องกี่อย่างกี่ชนิดใส่ยังไงเท่าไหนนะครับก็น่าจะพอ กะประมาณได้นะครับแล้วก็ใส่ไปเลยปั๊บ ปั๊บปั๊บ นะครับใส่เสร็จ เราก็จะ ตำ จวดจ้าดจวดจ้าด พอเรียบร้อยปั๊บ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  มะละกอของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับมาเราก็จะเทออก เอานะครับเราก็จะเทมะละกอออกจากคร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 กโดยไม่ต้องชิมนะครับรับรองฝีมือ คือฝีมือขั้นเทพสุดยอดอยู่แล้วเราไม่ต้องชิมนะครับ เรามั่นใจฝีมือของเรา ไม่ต้องชิม นี่ แล้วก็ จัดเตรียมบึ้มนะแล้วก็ ผัก อ่ะ บึ้มนะครับด้วยแล้วก็กระถิน บั้มนะครับเอา มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับนะก็จะรอ รับประทานพร้อมกัน นะไปทีนี้ ก็จะเอาโคกไปล้างนะครับ ได้แล้ว แล้วก็เราก็มาดูพี่วันทอดปลาส้มนะครับทำไมต้องใส่ใบตองครับ
ก็คือปลาส้มเขาทำมาจากข้าวใช่ไหม
ทำมาจากข้าว
นั่นแหละแต่ว่าข้าวมันจะติดกระทะ
อ๋อข้าวจะติดกระทะ
นั่นแหละมันไหม้แล้วมันจะติดกระทะอันนี้ใบตองก็คือไม่ให้ มันติดกระทะไงเจ้าของใบตอง
อ๋อมันเป็นสูตรใช่ไหมนี่
เป็นสูตรครับ
ถ้าใส่ใบตองมันจะไม่ติดกระทะ
เห็นไหมที่มันจะเป็นรูปร่างถ้าเราไม่ใส่ใบตองนี่มันติดกระทะเต็มแล้วนะข้าวเนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละ
ก็คือปลาส้มมันมีข้าวด้วยเขาใส่ข้าวเพราะให้มันเปรี้ยวแต่ถ้าใส่ข้าวถ้าใส่ไม่มีใบตองมันจะติดกระทะ
อืม ใช่
โอ้ เข้าท่าเลยถ้าใส่นี่ไม่ต้องติดกระทะ
อ่า
แล้วก็สุกหอมไปด้วยนะ
ใช่
โอเคอันนี้คือ นะเทคนิคนะครับเทคนิคทอดปลาส้มนะเขามีเทคนิคเหมือนกันนะเนี่ย
เล็กๆน้อย
ไม่ใช่ธรรมดา ถูกแล้ว รวดจ้าดเอาไปตองออกที่ล่ะ
เล็กมันจะออกไปเลย เป็นแบบนี้
เบิ่งนะ
โอ้หอนมาพี่เดี๋ยวไปตก
เอา
มีวันปิดแก๊สยังวะพี่
ยัง นี่เห็นไหมมันไม่ติดกระทะนะเห็นไหมนี่มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้
โอ้เอาจิ้มมึงอ่ะสุกอยู่บนนั้น
สุกยังถือว่าสุก
สุกเนาะ
นั่นเห็นบ่
โอ้โหเป็นอยู่ตัวคนนี่บ่เป็นธรรมดาตัวนี้ ทำกับข้าวเป็นอยู่ครับทอดปลาส้มแค่เอาใส่น้ำมันแค่นั้นเอง
ใส่น้ำมันทอดได้ไงวะ
ทอดได้ไงอ่ะทำได้ไงเก่งมากเลย
แม่ตีเรือนแท้ๆเลย
ก็เสร็จนะครับเราก็จะมาอุ่นอ่อมเนื้อของเรานะครับอ่อมเนื้อเมื่อคืนนะ นี่ นะครับ อ่อมเนื้อของเรา มา อันนี้คืออ่อมเนื้อของเรานะครับอ่อมเนื้อ เขาบอกว่าผู้ชายทำ กับข้าวนี่อร่อยเขาว่า ผู้ชายทำข้าวอร่อยกว่าผู้หญิงเขาว่า <laughs> อย่าโกรธผมเด้อ อ่อมเศษเนื้อ นะครับแล้วก็อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆมากินนะครับอาหารนะครับก็มีหลากหลายนะครับใครบอกว่า เป็นอาหารนะครับอาหารไม่ดีนะครับดีนะครับอาหารดีมากนะครับทำกินเองนะครับแล้วก็เป็น จากแนวหลังส่งมาให้นะครับ เนี่ยพวกปลาส้มปลาอะไรนะครับก็ได้ จากแนวหลังก็ขอบคุณนะครับผู้ที่สนับสนุนนะครับอาหาร ต่างๆนะครับของพี่ๆทหารชายแดนนะครับวันนี้ก็จะกินนะครับข้าวนะหลังจากกลับจากปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงเช้าแล้วนะครับ กว่าจะทำเสร็จนะ โอ้ตักข้าวให้น้องๆกินว่าธรรมดาตัวนี้
ว้าย
สุดยอด
ผมใส่ตำลึงกินไหน
อ้าวเราก็มาดูอาหารของเรานะครับอันนี้คืออ่อมเนื้อนะครับเราซื้อเศษเนื้อมาจาก ในเมืองนะครับแล้วก็ปลาส้มจากแนวหลังนะครับปลาดุกจากแนวหลังส้มตำทำเองนะครับพืชผักต่างๆปลูกไว้กินเองนะครับสตอชาวบ้านเอามาให้ซื้อนะครับข้าวเหนียวนึ่งกินเองนะครับปลาดุกก็ทำเอง นะ ส่วน ไข่พี่เพชรก็ทอดมาให้น้องๆกินนะครับ ส่วนนั่นก็ เป็นอาหารของ กับข้าวของกองร้อยนะครับเป็น เส้นหมี่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกัน นะครับ มากินข้าวกันเราหลังจากปฏิบัติหน้าที่เสร็จ มาเราก็จะมากินข้าวกันนะครับข้าวเช้ามา
คือโหนเถ มาน้องไอ้เขาขึ้นไปเนี่ย
เด้อมาเด้อ
มาจ้ะ
โอ้ข้าวเหนียวอันนั้นปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุก
อ๋อปลาดุกไปหาเหรอรวบปลาดุกมา
ปลาดุก
FC
FC ส่งมาให้
อ๋อ ข้าวเหนียวพอดีนะ
มา แล้วก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จนะครับ ก็มาภารกิจนะครับที่เราต้องปฏิบัตินะครับ ภารกิจเสริมนี่ก็คืออาหารที่หมีขาวกับเจ้าอ้วนรีวิวนะครับ เป็น ผลิตภัณฑ์อาหารเม็ดนะครับ จากโรงงานอะไรนี่แหละที่เขาส่งมาให้นะครับ ให้หมีขาวกับเจ้าอ้วนรีวิวให้นะครับ ส่งมา2กระสอบแล้วก็2ถุงนี่แหละ แต่ว่าผมแกะไปแล้วผมไม่รู้ว่ารีวิวนะครับแต่นี่ก็เป็นจากบริษัทแล้วก็โรงงานของเขานะครับอ่ะดู นะครับ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับรสกะเพราพริกรสข้าวเหนียวนะครับ หมูไก่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ดูตามยี่ห้อนะครับ ก็ไปพิมพ์หาซื้อเอาได้นะครับ ในLazada ในอะไรก็มีหมดนะครับ ใน TikTok อะไรก็มีนะครับ ก็ไปหาดูได้นะอันนี้คือเขาส่งมาให้รีวิว แต่ผมไม่รู้ว่ารีวิวกระสอบไหนนะครับ ผมก็แกะให้เลยนะครับ เหลืออยู่สอบเดียวนะครับ ก็จะรีวิวให้นะนี่ที่เจ้าอ้วนกับหมีขาวรีวิวนะครับมาวันนี้เราก็จะมาทดลองกัน ก็จะเอาอาหารนี่แหละ ให้เด็กๆเหมือนเดิมเช่นเคย เกือบไปแล้วอู้ดีนะที่ขังนี่ ถ้าไม่ขังนี่โอ้ถ้าไม่เหนียวนี่ ชุรุโจะแล้วนี่ สอบนี้ก็น่าจะได้กินอยู่ประมาณ ครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหนึ่งกับ ครึ่งครั้ง ก็ไป ประสานเอาไปเอา ก่อน
ได้แล้ว
น่าจะได้ 2 ครั้งอยู่ เอาไปเลย เดี๋ยวผสมอาหารป๋องก่อนผสมก่อนเดี๋ยวได้กินแน่นอนใจเย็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 น
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น โอ้ย
เดี๋ยวออกก่อนพี่ขาว
ก็เพื่อนเขาก็หิวเหมือนกันแหละ
เออใจเย็น
ไม่ได้แล้วแบบนี้
ๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ก็เป็นภารกิจเสริมเช่นเคยนะครับ ก็เป็นเวลาพักผ่อนรีแลกซ์นั่นแหละ แต่ก็หน้าที่เสริมเหมือนว่านะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับอาหารเม็ดของเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารที่ส่งมาให้นะครับหลายๆทางนะก็เป็นอาหารเด็กๆนะครับอาหารเม็ด แต่กว่าจะได้ให้ก็ต้อง เสร็จภารกิจอะไรต่างๆนะครับเมื่อเช้าก็ไปรปภ.นะ กว่าจะได้กลับจากรปภ.รถไฟอะไรนะครับก็ใช้เวลาอยู่นะ เนี่ยเห็นไหม เกือบบ่ายสองแล้วนะครับถึงจะได้ให้อาหารเด็กๆ นะครับวันนี้ก็ถึงเวลานะครับอาหารที่หมีขาวรีวิวนะครับเราก็จะไปให้เด็กๆว่าเด็กๆจะชอบหรือเปล่านะ เรียบร้อย มา แย่งกันแย่งกันแสดงว่าใช้ได้ใช้ได้ ไป ไปแล้ว เจ็บขาแล้วเจ็บขาแล้วโดนกัด ว่าอายุทำไมมันมืด พอเอาแว่นออกพอใช้ได้หน่อย กินดีอยู่นะ กินดีกินดีกินดีเด็กๆทดลองให้แล้ว อาหารของบริษัทที่ส่งมาให้รีวิว กินดี รีวิวให้ นะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับเสียเฉพาะอาหารที่ส่งมานั่นแหละ ไหน มึงนี่นะ อันนี้นี่มึงลูกคุณหนูนะมึงเนี่ย ลูกคุณหนูนะเนี่ย โดนเก็บมาเลี้ยงนี่รู้สึกว่า สบายจัง ลูกคุณหนู มาเดี๋ยวจะหาอะไรมาเทให้มา ไปตั้งกินดี เอา นี่โตเร็ว
มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อนดาราลับเลือนหายหากใครอยู่บนนั้น ช่วยฟังเสียงของฉันที ในคืนเดียวได้หัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใคร
เสือน้อย
อยู่ข้างเคียงโปรดเถิดจันเอ๋ย ช่วยพาให้พบที ไม่ต้องสวยเด่นไป
แม่ก็หิวหมาก็หิวมา
งดงามดังเทพีแค่รักและไม่ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพังมีรักที่ใจใฝ่ปองได้ครองรักกันเนิ่นนานแค่เท่านั้นก็พอ
เอามาให้ก่อน
ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจ
ไม่พอ อาหารไม่พอ เดี๋ยวให้ใหม่
แค่เท่านั้นก็พอ ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครองขอพรจากดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเขามาใกล้ๆฉันที เธอไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามอย่างเท
ใจเย็นไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เหนื่อยเหมือนกันนะ เดิน <laughs> กว่าจะรอบนะครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาพักผ่อน แต่ก็ สละเวลานิดนึง หิว รีบกว่าจะได้กินก็นี่บ่าย 2แล้ว นะให้อาหารหมาก็ประมาณทั้งหมด1 ชั่วโมง กว่าจะเสร็จ กินได้หลาย กิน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 
ให้อาหารเสร็จเรียบร้อย
หลังจากที่เรานะครับนำอาหารไปให้เด็กๆเสร็จแล้วนะครับภารกิจวันนี้ก็กว่าจะได้พักผ่อน นะก็บ่าย 2นะครับบ่าย 3ก็มีภารกิจอีกนะน่าจะได้งีบสัก ครึ่งชั่วโมงหรือว่า20นาทีนะครับหรือว่าไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับเพราะว่าภารกิจตั้งแต่เช้านะครับกว่าจะทำอะไรเสร็จนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับวันนี้ก็ปาเวลาไปบ่าย 2นะครับเป็นเวลาพักผ่อนนะครับ เที่ยงอะไรต่างๆนะครับถ้าไม่มีภารกิจนะครับก็เป็นพักผ่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ภารกิจกับเพื่อนอะไรต่างๆนะครับวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นนะครับทางภารกิจหลักแล้วก็ภารกิจเสริมนะครับเมื่อเช้าก็ปฏิบัติงานนะครับควบคุมพื้นที่นะครับคุ้มครองพื้นที่แล้วก็กว่าจะเข้ามานะครับใน การที่เราจะทำภารกิจส่วนตัวอะไรอีกนะครับมันก็มีเรื่องราวนะครับภารกิจหลากหลายนะครับภารกิจหลักภารกิจเสริมนะครับเพิ่มเติมคือให้น้องมาช่วยนะครับเพราะว่าผมไม่ไหวนะครับบางทีก็วินเวียนหัวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็วิ่งนั่นวิ่งนี่นะครับทำนั่นทำนี่นะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาถ่ายทอดนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับในการ ใช้นะครับชีวิตความเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นของนะครับพี่ๆทหารหรือว่าของคนของสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็มีเรื่องราวมาถ่ายทอดให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขออนุญาตนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับก็โอเคนะใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับความเจริญตลอดไปนะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับไม่จนนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับคลิปนี้ขออนุญาต ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยทำนะครับแนวไหนก็คอยติดตามนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับโอเคสวัสดีครับ
เท่พี่
เท่ระเบิดเถิดเทิง